โอเค ตอนนี้ก็ ขอถอดแมสนะครับ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟชุมแสงนะครับ ก็เพิ่งกลับจากกทมมาเมื่อวานนี้นะครับ คลิปสนุกไหมเอ่ย ถ้าสนุกก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะๆนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปรีวิวการเดินทางครั้งต่อไป นะครับ โอเค กลับมาทำแล้วฮะ ไขข้อสงสัยหลังจากที่ อี พี ล่าสุดคือ อี พี หก เกี่ยวกับเรื่องสัตว์นะครับ และหลังจากนั้นเราก็เดินทางกันนะครับ ก็ไปอยู่อุดรเนาะ ไม่ว่าง ไม่สามารถถ่ายคลิปได้นะครับ แต่ก็ถ่ายบรรยากาศงานแต่งมาให้ดูแทน นะครับ พร้อมกับวิวภูเขาเขาใหญ่ที่นครราชสีมาตอนขากลับ นะครับ ท่านผู้ชมบางคนก็ไม่เคยไป ผมก็เป็นสื่อกลางนะครับ ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมดู นะครับ เผื่อท่านผู้ชมจะรู้สึกชอบ นะครับ ไว้มีโอกาสเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเที่ยวที่เขาใหญ่อีกนะครับ ไปเดี๋ยวถ่ายคลิปบรรยากาศมาให้ดูนะครับ โอเค กลับเข้าสู่รายการไขข้อสงสัย วันนี้ก็เป็น ep7 นะครับ ซึ่งเรื่องในวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ หลายคนสงสัยเหมือนกัน เรื่องสุรา นะครับ ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ล่ะ เพราะว่าสุราบางคนเนี่ยก็กินไปเพื่อความสนุก แต่มันมีอาการคือทำให้เมา ปวดหัวเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วแต่คนกินด้วย บางคนก็แค่มึนๆสลึมสลือ บางคนก็เดินเซ แล้วก็ล้มลงไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ เราจะมาไขข้อสงสัยอะไรกันนะครับ คือเรื่องสุราเนี่ยหลายคนเนี่ย ยังไม่เข้าใจหรือว่าบางคนเข้าใจแล้วว่าสรุปว่าสุราเนี่ย มันผิดศีลจริงหรอนะครับ มันผิดศีลข้อไหนล่ะ ก็คือข้อห้าสุราเมรยะมัชฌปมาสถานาเวรมณีสิกขาปทานสัมมาทิยามิ นะครับ มันก็คือผิดศีลข้อห้า นะครับ บางคนก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ย ทำไมมันถึงบาปอ่ะ ทั้งๆที่เออเรากินเข้าไปเพื่อความสนุกอ่ะ คือเหล้าเนี่ย เราเนี่ยมาเบียดตัวเองนะครับ ก็คือเหมือนเราฆ่าตัวเองอ่ะ ฆ่าทางอ้อม ไม่ได้ฆ่าแบบผูกคอตายอย่างนั้นน่ะ แต่เราฆ่าทางอ้อม ก็คือทำให้ถ้าเรากินไปเนี่ย เมาใช่ไหม ก็ทะเลาะกัน ฟันแทงกันอย่างเงี้ย ถ้าเคยดูข่าวนะครับ นะ นั่นแหละฮะ บางคนก็บอกว่าบาปหรือไม่บาป คือสำหรับผมเนี่ย ผมมองว่าบาป นะครับ มาแล้วแต่คนคิดนะ อันนี้ความคิดเห็นผม ความคิดของท่านผู้ชมเป็นไงผมไม่รู้ แต่ความคิดผมเนี่ยคือบาป นะครับ ถ้าใครที่เข้าใจแล้วเนี่ย ถ้าใครที่บรรลุนิติภาวะเนี่ย แบบบรรลุธรรมอ่ะ ไม่ใช่บรรลุนิติภาวะ บรรลุธรรมแล้วอ่ะ แล้วไปท่องนรกเนี่ย จะรู้เลยว่า ไอ้ข้อห้านี่แหละ มันผิดศีลสุรา ก็คือพวกแอลกอฮอล์ต่างๆอ่ะ ที่มีแอลกอฮอล์นะครับ มันผิดศีลข้อห้า นะครับ เผื่อบางคนยังไม่รู้ผมก็ บอกให้แล้วกันนะครับ อยู่ที่ ขึ้นอยู่กับความวิจารณญาณของท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะคิดยังไง เนาะนะครับ บางคนก็ไม่บาป บางคนก็บาปไม่เป็นไร แต่ผมผมมองว่าบาป เพราะว่าทำไมผมถึงมองว่าบาป เพราะว่า เออมันเหมือนเบียดเบียนตัวเองอะคือเราไม่ได้ฆ่าใครถูกไหมนะครับ คุณผู้ชมก็สงสัยเหมือนกันนะครับบางคนน่ะเราก็ไม่ได้ฆ่าใครนี่ถูกไหมเงินก็ของเราถูกไหมครับ นะ ทำไมมันถึงผิดศีลได้ทำไมมันถึงบาปก็เพราะว่าเราเนี่ยเบียดตัวเองฆ่าตัวเองในทางอ้อมก็คืออ่ะเรากินไปสักหนึ่งแก้วสองแก้วอย่างเงี้ยโอเคอาการเริ่มมาแล้ว อาการเริ่มมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเดินเซมึนหัวมึนตาลายนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะครับเดินแบบเซไปแล้วก็ล้มบางบางคนก็เป็นลมไปเลย อย่างเงี้ยนะครับอุ้ยเสียงตุ๊กแกไม่เป็นไรนะครับก็ ก็คือสิ่งที่อยากจะพูดในวันนี้นะครับไขข้อสงสัย อี พี เจ็ด ก็หลังจากที่ไปกรุงเทพเนาะแล้วก็ไปอุดรมาสองที่ไปอุดรก็ไปงานแต่งมานะครับไม่ได้ทำคลิปไขข้อสงสัยเลยนะครับก็ทำวันนี้ก็ได้นะครับ อี พี เจ็ด เนาะหวังว่าท่านผู้ชมคงจะคลายข้อสงสัยกันได้ว่าทำไมสุราถึงบาป นะครับผมก็พูดให้ฟังหมดแล้ว เนาะวันนี้ก็มีเรื่องเท่านี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง รถไฟไทยกับฮาร์ทบีทด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยถ้าอยู่ถ่ายขบวนเก้าหกสองกรุงเอ้ยศิลาอาสน์กรุงเทพอภิวัฒน์ได้เนี่ยก็จะถ่ายมาให้ นะครับเพราะผมไม่รู้ว่าตอนนี้สถานะขบวนรถมันล่าช้ากี่นาทีหรือว่าตามเวลาผมไม่รู้เลยแต่ตอนนี้ออกจากศิลาอาสน์มาตั้งนานแล้ว ออกมาตอนทุ่มสี่สิบตอนนี้สองทุ่มสี่สิบสอง ออกมาตั้งแต่ทุ่มสี่สิบนะครับ จะไปถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ตอนตีสามกว่า นะครับ ก็คือมาก่อนหนึ่งศูนย์แปดอะเอาง่ายๆนะครับมาก่อนหนึ่งศูนย์แปด ห้าสองหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์นั่นแหละ นะครับเมื่อคืนก็กะว่าจะดักถ่ายขบวนหกแต่เมื่อคืนรถมันล่าช้ามานะครับผมก็เพิ่งรู้เมื่อเช้า นะครับไปดูในระบบนะผมไปดูจากช่องลพบุรีสเตชันมานะครับรถมันล่าช้ามานะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายเนาะไม่เป็นไรผมเคยถ่ายขบวนห้าครั้งหนึ่ง ตอนนั้นได้คิดชี้ทางขบวนมานะครับใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับนะ โอเควันนี้ก็มีเท่านี้แหละฮะหวังว่าท่านผู้ชมคงจะคลายข้อสงสัยแล้วนะครับว่าทำไมการดื่มสุราถึงบาป นะครับก็เพราะว่าเราเบียดเบียนตัวเองฆ่าตัวเองแค่นี้แหละครับนะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยบุมบาย